และมีดีกรีแชมป์ระดับประเทศ น้อง Pippen The Retriever มาแนะนำกันค่ะ ใครเป็นทาสน้องโกลเด้นห้ามพลาด
ผมกอล์ฟครับพรเทพศรีวงศ์ครับ
ตุ้ยค่ะตวงทองปีศาจบุตรแล้วก็อันนี้พี่เพ่นค่ะ
พิพเพนครับ
พี่เพ่นมาจากไอ Instagram เป็น pippen_parker_theretriever ค่ะพี่เพ่นเป็น golden retriever 19 เดือนค่ะตอนนี้เป็นผู้ชายครับ เพนมันกินทุกอย่างอะค่ะเนี่ยดูดิคะดูเนี่ยค่ะความสามารถแม่ไปถอดที่กระเป๋าอ้าวเพนคุยโชว์
น้องได้ตำแหน่งอะไรมาบ้างคะ
ก็มี Thailand Champion ครับ แล้วก็งานที่
ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็น Impact ปีที่แล้วอะค่ะพี่เพนได้ Best Baby in Show มา
ครับก็อันนั้นคืองานที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะประกวดต่อ
แล้วหลัง เขาก็ประกวดต่อมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มาหยุดตอนที่ได้ Thailand Champion ตอน 8 เดือนเพราะว่าอายุด้วยขนด้วยอะไรที่เขายังไม่มาชัวร์พอที่จะขึ้นไปที่ Championship Class เราก็เลยพักพี่เพนชั่วคราวก่อน
ทีแรกเนี่ย ผมประกวด Golden Retriever กับ Irish Setter อยู่แล้ว แล้วก็เลิกไป หลายสิบปีแล้วครับ ทีเนี้ยตุ้ยเขาอยากได้ Golden Retriever ใหม่ ก็คุยกับตุ้ยว่าถ้าอยากได้สวยมากต้องคุยกับ breeder ว่าเดี๋ยวเราเอามาประกวดให้ แต่เราขอตัว Pick of the Litter ของเขา เราก็ลองมาปีครึ่ง แล้วเราก็ไปคัดตัวที่เราคิดว่าดีที่สุดมา เลือกพิเพนเพราะว่าฟอร์มเขา
เข้ากับเรา
กำลังดีฮะแล้วก็ตัวเขา compact ดีสุขภาพเราอาจจะดูไม่ได้ temperament เราอาจจะดูไม่ได้ เราดูได้แค่ฟอร์ม ว่าตัวนี้แหละประมาณนี้ compact ขนาดนี้เป็นไซส์ที่เราชอบจุดหางจุดหลังได้ประมาณแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือก็ดวงครับ
พี่เพน groom ขนทุกวันค่ะเช้าเย็น คือตุ้ยต้องหวีเช้าเย็นนะคะเช็ดหูเช็ดทำอะไรเจียเล็บแล้วก็มีพี่ฟินช่วยสละเวลาเขามาช่วยดูให้เรื่อยๆว่าตอนนี้สภาพขนเป็นยังไงจะต้องทำยังไง
ถ้าในช่วงแข่งเราก็มีเนื้อวัวแกะบ้าง ไก่บ้าง ผสมกับอาหารเม็ด
เวลาที่จะเข้ากรงอะค่ะเขาก็จะมีขนม เข้าไปหนึ่งชิ้นแล้วก็จะเข้าโดยดีเนี่ยค่ะเพราะว่า
ไม่งั้นเขาไม่เข้าอะ
freeze dry นี่เพนชอบมากค่ะ ยิ่งเป็นตับเป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ถึงจะไฮอยู่ครับ อร่อยไหมครับ ชอบใช่ไหม
สวัสดีครับ ผมฐานธีระเวชนะครับ หรือว่าฟินก็ได้ครับ ส่วนมากผมจะช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ grooming ของพี่เพ่นเขานะครับ แล้วก็ความพร้อมอะไรก่อนประกวดอะไรอย่างนี้บ้าง เราก็จะปรึกษากับคุณกอบคุณตุ้ยว่า ดูว่าเขาจะออกกำลังยังไงอะไรอย่างเงี้ยสภาพขนเขาเป็นยังไงบ้าง ส่วนมากก็คือ groom หมดทั้งตัวเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะเน้นเป็นช่วงหมายว่าช่วงไหนที่ ขนเขาต้องเอาออกเยอะขนเขา หนามากเราก็ต้อง groom ช่วงนั้นเยอะหน่อย อาจจะต้องบางทีอาจจะต้องเผื่อก่อนงานประกวดประมาณสัก2 อาทิตย์เพื่อว่าถ้า groom เยอะเกินไปบางทีขนบางส่วนก็อาจจะกระดกขึ้นมาอะไรเงี้ย ผมว่าพี่เพ่นเขาจะถูกใจกรรมการก็คือเขายืนสวย และเขาก็มีหน้าที่หล่อ โกลเด้นเขากำเนิดมาจากอังกฤษกับสกอตแลนด์ครับจริงๆเขาพัฒนาสายพันธุ์ มาเพื่อใช้ในกีฬาในการล่านกทางฝั่งอเมริกาหรือแคนาดาเอาเข้าไปเพื่อประกวดเขาเป็นหมาที่ ร่าเริงตื่นตัวนะครับแต่ค่อนข้างสนบ้าง <laughs> แต่เขาเป็นหมาที่ฉลาด พูดค่อนข้างรู้เรื่องครับ ครับเริ่มจากลักษณะของหัวเขาจะเป็นโดมโค้งมนมีไซส์ปานกลางครับส่วนกระบอกปากเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เพื่อใช้คาบใบหูเขาก็มีขนาดปานกลางเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมปลายมนตำแหน่งหูที่ดีเนี่ยจะอยู่เหนือระดับของสายตาขนาดใบหูเนี่ยเมื่อดึงมาแล้วต้องปิดตาเขาได้สีในตาของเขาก็จะเป็นสีดำ หรือสีน้ำตาลเข้มซึ่งจมูกเนี่ยถ้าเป็นสีมีขาวแซมถือว่าเป็นข้อบกพร่องฟันก็จะเป็นลักษณะของ scissor bite ที่จะประสบกันแบบนี้ลำคอก็ต้องดูแข็งแรงไม่สั้นหรือยาวเกินไปเส้นหลังของเขาเนี่ยต้อง ตรงจะมีกรุ๊ปท้าย มนนิดนึงจากนั้นก็จะเป็นตำแหน่งของหางส่วนสีตัวของเขาเนี่ยเขาก็จะมีสีตัวประมาณอยู่3เฉดสีเป็นทองแล้วก็เป็นสีทองอ่อน หรือว่าทองเข้มก็ไม่เป็นไรครับได้หมดทั้ง3สีอุ้งเท้าเขาจะเป็นลักษณะอุ้งเท้าเขาจะกลมไซส์เขาก็จะอยู่ความสูงตัวผู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23-24 นิ้ว ตัวเมียนี่น่าจะอยู่ประมาณที่ 21-22 นิ้ว
เพนฝากไว้ที่เป็น IG ของพี่เพนนะคะ เป็น pippen_parker_theretriever ค่ะ IG ก็จะมีตามติดชีวิตพี่เพนกับพาร์เกอร์ค่ะ แล้วก็เวลาที่เขาไปทำงานไปถ่ายโฆษณาไปอะไร แล้วก็จะมีคลิปแบบขำๆของเขา
ส่วนมากจะขำนะครับไม่ได้มีอะไรซีเรียสไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับการประกวดเลยเราพยายามจะอยากให้เขามีความเป็นหมาประกวดที่มีความสุข
สนุกสนุกค่ะส่วนมากจะเป็นเน้นขำค่ะ ใช่ goal ของเราคืออยากให้เพนเป็นหมาประกวดที่มีความสุขอะค่ะ ที่ไม่ใช่มีแต่เรื่องประกวดอย่างเดียว คือเขาต้องมีชีวิตของเขาที่เขาสนุกของเขาอะค่ะ
ใครที่อยากจะสมัครเป็นแฟนคลับของน้องก็รีบหน่อยนะ มาติดตามน้องกันได้ที่ Pippen the Retriever น้อง Pippen เขารอเพื่อนๆอยู่นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รายการ Pet Lover by Jerhigh ทางโซเชียลทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย